ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้นะผมจะมาเล่นเกม Stick War Legacy นะฮะ ซึ่งจากคลิปที่แล้วที่ผมเล่นไป มันก็เป็นโปรเหมือนกันใช่ไหมฮะ แต่เป็นโปร เพชรนะ ครั้งนี้โปรดีกว่าเดิมฮะ มันมันดีมากนี่ฮะเป็นโปร ทุกคนอาจจะงงว่ามันดีไงพี่มันมีแค่นี้เอง ก็ ก็ยังไงดีวะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆนะ ใครอยากให้ผมแจกก็เหมือนเดิมนะ กดไลค์ถึงสิบไลค์นะฮะคลิปนี้ นี่ฮะ ใครอยากให้ผมแจกนะ skin ฮะมีหลากหลายมากเลยนะ นี่ ส่วนร้านหีบ ไม่ใช่นี่หีบดิ ร้านค้านะนี่ประมาณนี้เลยนะฮะ มาเราไว้แคมเปญดีกว่า ผมเล่นแบบอันนี้ดีกว่า multiplayer นะ multiplayer แข่งขันโหมด อย่างผมอ่ะมันต้องยากมากอยู่แล้วนะฮะ อะไรเนี่ยโบนัสสิบถุงอยากได้จากเตสปาร์ตันวะ ไม่เป็นไรนะ ขอดื่มน้ำก่อน มานะ เราได้เจอกับใครไม่รู้ เขาชื่อว่ามาเวลิกนะฮะ ผมอ่านถูกใช่ไหมมาเวลิก มาวีลิก ชิปจอยนะชิปจอย อัปเกรดเลยนะ นี่นะฮะ อัพทุกอย่าง นี่นะ แถมเป็นแบบภาษาไทยด้วยนะฮะบอกเลยว่าดีมากๆ อะไรเนี่ยแล้วไปคลิปหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ดูแฮปฟัน โอ้โห โอ้โหทำไมกองกำลังผมมัน เอ้ยอุ้มมันมาแล้วเอ้ย เตรียมกองกำลังของเราให้พร้อม ไอ้พวกนี้มันจะมาแย่งที่ขุดเรา ได้ เอาเปิดบทสปีดก่อน ไป นี่ครับผม เป็นโปรที่ดีอยู่กันนะ มาพวกเราลุยมันหมอนี่มีดาบใหญ่วะฉันจะขอสู้ต่อยเพื่อพระเจ้าตากนี่แน่ อุ้ยมันฆ่าทหารเราหนึ่งคนว่ะ นี่แน่แต่มันก็เอาแพ้ พอแล้วเพราะทหารเยอะ นะ ระวังเอาตัวนี้มาดีกว่า ใหญ่ ใหญ่ใจกล้า เออเหมือน speed ทุกคนดูดิ มันเร็วมาก ระหว่างนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็พยายามส่งกองกำลังของพวกเราของกองกำลังนะอย่างเช่นสปาร์ตาตัวนี้นะ มาต่อต้านนะแต่มันก็ต่อต้านผมไม่ได้หรอก สปาร์ตาบอกฉันสู้ต่ออย่ามารบกวนนี่ถิ่นฉัน อู้ เดี๋ยวผมเผลอไปตัวละครนะดูดิ วิ่งเร็วมาก แง่แง่โอ้โห high speed ตายละ ตายละ high speed ว่ะ โอ้โห ท่านผู้ชม นี่ขนาดผมเล่นเองนี่ ผมจะไป บางคนนะบอกว่า เนี่ยดู ตายตายอ้า I never give up นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงครับผม โคตรดี ต่อต่อไปเราจะได้เจอกับ ใครวะ เขาชื่อว่าแซนเหรอ S S Z A N E อ่านว่าอะไรผมว่าน่าจะอ่านว่าแซน โอ้แล้วมันต้องให้ผมอัพใหม่ผมขี้เกียจอัพอะ ถึงแม้ผมอัพฟรีก็จริงอะนะแต่ผมขี้เกียจกดอัพอะ พร้อมนะทุกคน ไงนะพวกเรานะส่งกองกำลังของพวกเราไป เก็บเกี่ยว เพื่ออะไรอ่ะอ๋อรอบนี้มันมีกระแพง เดี๋ยวก็บุกเลย โอ้ มาไปแล้ว ทำลายกระแพงแล้วลุยเลย นั่นนั่นนั่น มาดิมาดิ ตีโคตรเร็วนะฮะ ย่า เอามาพวกเรากำจัดมันเร็วเราอยู่ทุ่งมันไม่ได้ คนด่าตีมันตีมันปะนุก็ยิงมันดิ มาดิตายหมดยังเอาเหลือมึงเหลือมึงเหลือมึงมึงด้วยนี่ This is setting นี่ มันยากมากเลยนะ ผมไม่ใช่แฮกเกอร์นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ใช่แฮกเกอร์นะครับ ผมเป็นคนที่พยายามหาโปรมาเพื่อให้คนดูเล่นนะฮะมันเวลาผมเห็นโปรคลิปอื่นที่มันน่าสนใจผมก็พยายามหามาให้เล่นนะฮะ อย่ามาหาผมก๊อปปี้นะผมพยายามหาไออันดีๆให้คนดูเล่นนะเออไม่ได้ก๊อปปี้นะ พยายามหาโปรดีๆที่ผมคิดว่าคนดูน่าจะชอบมาให้เล่นนะ เออ โปรนี้ไม่มีการ lag ไม่มีอะไรเลยนะ แล้วแต่ว่าเครื่องจะดีหรือไม่ดีนะเพราะผมไม่มีการ lag เลยเลย แต่ผมก็มีการ lag บางครั้งนะเกิดว่าตัวละครเยอะไปอ่ะ เอา นี่นะเอาแย่งกันทำงานเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ตรงนี้มันมี มันจะไปหาเขาทำไมเอา นั่นไปแย่งถิ่นเขาแล้ว เอ้ยพวกเราไอ้หมอนี่มันแย่งถิ่นเราได้ไงวะถิ่นเรา ทุกคนผมควรปิดความเร็วดีไหมอ่ะพอผมปิดพอผมเปิดแล้วมันแบบพวกมันตีไม่โดนมันมันขุดไม่โดนกันเลยอะ ถอยเร็วถอยเอ้านั่นอืม ชะตากรรมของพวกนั้นก็ไม่รู้นะเพราะว่า ไอ้ยักษ์มันมาแล้วนะเอายักษ์หนึ่งตัวส่วนที่เหลือก็ ส่งมานะฮะ โดยเฉพาะ ตรงเนี้ย เออ ตรงนี้มันเล็กไป โดนหอกเลยดิ ถอยดีกว่าถอยดีกว่าถอยดีกว่า ผมว่าตอนนี้ผมที่ผมจะเอาเป็นพ่อนะก็ผมว่าผมจะเอาเป็น นักดาบไปนักดาบ นักดาบแห่งบ้างละจาน นักดาบมันสู้กับ นักนะ พวกมันเป็นพ่อมดว่า เอาไงดีวะ ลูกกระกองมาให้เรา บุกแม่งเลย ตอนนี้นะ เริ่มแหลกแล้วนะฮะแต่ตอนแรกกูบอกไม่แหลกไงวะ แต่เราก็ชนะมาได้แน่นอนนะ ละ เมื่อกี้มันบอกว่าฉันคือ epic ไม่กูต่างหากอะ legendary เออ คนสุดท้ายนะ ใครวะ แซกโฟซีเคแซกเหรอ ไอแซคนิวตัน เกมพร้อมนะคนดูเราจะออกไปรบกันอีกครั้งแล้ว โปรดรัดเข็มขัดนิรภัยดีเพราะวันนี้สปาร์ตันจะไม่ตาย ไปนะฮะ เราลุยกันเลยนะฮะ เราสู้กับคนสุดท้ายละ นะ นะ <coughs> G L F H H F แปลว่าอะไร ไอ้เหี้ย มึงบุกก่อนกูเลยได้มึงบุกก่อนกูเลยเหรอ โอ้บ้าแล้ววะเนี่ย เอาดิลงมาดิ กูยังมีบอลอีกเยอะเลยนะ แก้แค้น เอ้ย นี่นะกำลังจะแพ้แล้วอ้า อะไรผมได้กล่อง วันนี้นะผมก็ได้ขึ้นเป็นราชากษัตริย์องค์แรกยูฮู เสียงเพลงโคตรเพราะอ่ะ นี่ผมอยู่หมวดยากมากนะเนี่ย ยังได้แชมป์อ่ะคนดู เพราะอะไรไหมมีโปร เรามาดูหมวดซอมบี้ดีกว่านะ อาดาเดส ผมจะเล่าเรื่องราวนะวันหนึ่งนะมีคนตั้งแคมป์ กองกำลังหนึ่งนะฮะตั้งแคมป์ มีพ่อมดสปาร์ตันมอตโนดาบ ทำการฝนตกหนัก ตอนนี้แม่ทัพก็ได้สั่งให้ทุกคนฮะตั้งทัพเลย เพราะฝนเริ่มหนักแล้วถ้ามันหนักมากกว่านี้เดี๋ยว มันจะหนักขึ้นนะ ทุกคนนะก็ตั้งแคมป์ขุดหาเพชรหาหมูหาแร่นะฮะ อืม อืมอืม เอาหมดนะฮะก็หนึ่งกล่องไฟ อุ้ยซอมบี้นะฮะตรงนี้ฮะ ซอมบี้มาแล้วเออ เมื่อซอมบี้บุกเมืองนะฮะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะฮะ โคตรเร็ว นี่ฮะ เสร็จแล้วก็บุกไป ใครนะฮะที่แบบว่าบ้านนะกำลังประสบปัญหาซอมบี้นะฮะ จ้างหน่วยงานนี้เลยฮะ เบอร์หนึ่ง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 ฮะ จะไปช่วยกำจัดซอมบี้บ้านคุณอย่างรวดเร็วนะฮะ ดูความวิ่งของมัน ดู
Attack.
ดู
Defend. Attack.
เออ ก็รอคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันฮะเพราะว่า พวกคุณก็ได้เห็นแล้วนะว่าโปรเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะ แม้กระทั่งนะรับ รับจัดการซอมบี้ที่บ้านนะนี่ มาไหมโคตรโปรอ่ะ ก็จะเป็น ก็ มาสองพันสองละบ๊ายบาย